สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอน ในส่วนของแบบฝึกหัดที่ 5.3 เรื่องแบบรูปนะคะของรูปภาพนะคะ โดยแบบฝึกหัดนี้จะอยู่ในหน้าที่ 134 ถึง 135 นะคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย เริ่มต้นนะคะนักเรียนเราจะเห็น รูปภาพหรือแบบรูปดังนี้นะคะนักเรียน รูปที่1ของเราจะมีทั้งหมด 3 ใช่ไหม รูปที่2จะมีทั้งหมด 6 รูปที่3จะมีทั้งหมด 9 รูปที่4จะมีทั้งหมด 12 นะคะนักเรียน นักเรียนสามารถหาความสัมพันธ์โดยอาจจะเขียนเป็น 3 6 9 12 ความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นทีละ3ใช่ไหม เราก็เพิ่มเป็น 15 18 21 นี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดข้อสอบตรงเนี้ย มันให้หารูปที่ 100 หรือ 1,000 อย่างเงี้ย หนูจะต้องไปนั่งไล่อย่างนั้นนะคือครูคิดว่ามันเสียเวลามาก เพราะฉะนั้นเราเรียนเรื่องแบบรูป แบบรูปมันจะต้องสัมพันธ์กับลักษณะของรูปภาพและก็ตรงนี้ค่ะ ตัวเลขที่มันเป็นรูปภาพตั้งต้น อย่างเช่นข้อนี้เนาะ เขาบอกว่า ตรงนี้มันมีสามรูปใช่ไหมสามอัน ก็จะได้ว่าเราจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับ ตัว L เห็นไหมคะ ตัว L 1 ชิ้น ส่วนตรงนี้เป็นเหมือนตัว L มี2ชิ้น 2 รูป รูปที่2เนาะ รูปที่3ก็จะมีตัว L อยู่3ชิ้น รูปที่4ก็จะมีตัว L อยู่4ชิ้นอย่างนี้ เห็นไหม ดังนั้นเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของแบบรูปได้เป็น1คูณ3เพราะมันมี3ชิ้นเห็นไหม3กล่อง รูปที่1คูณกับ3อันนี้ก็รูปที่2คูณกับ3อันนี้ก็รูปที่3คูณกับ3อันนี้ก็รูปที่4คูณกับ3เหมือนกันเห็นไหม3 1 3 3 2 6 3 3 9 4คูณ3เป็น12ซึ่งมันตรงกับแพทเทิร์นนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นรูปที่13ก็ต้องเป็น13คูณ3นะคะ13คูณ3ก็คือ39นะคะนักเรียน ต่อมานะคะ รูปที่2นะคะนักเรียน รูปที่2เรามามองความสัมพันธ์กันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะ เราต้องฟิกตรงนี้ไปเลยนะคะ นี่เลยนะ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีอยู่2ก้อนเนาะ ที่มันโผล่มา เสมอ เห็นไหมนักเรียน มันจะมี2ก้อนโผล่มาเสมอ แล้วแต่ละแถวตรงนี้มันจะมี3ก้อนใช่ไหม ตรงนี้ มันก็มี3ก้อนเหมือนกัน แต่มันมี2แถว อันนี้ก็3ก้อน แต่มี3แถว เห็นไหมมองออกปะอันนี้มี3ก้อน แล้วก็มี4แถวนะคะนักเรียน ดังนั้นตรงนี้เราสามารถเขียนได้เป็น เริ่มต้นเนาะ รูปที่1มันมีตรงนี้3ก้อน ก็คูณ3ไป แล้วมาบวก2นะคะ ไอ้นี่รูปที่2ก็ต้องคูณ3แล้วก็บวก2ตรงนี้ รูปที่3คูณ3แล้วบวก2อันนี้รูปที่4คูณ3เห็นไหมแล้วก็บวก2ตรงนี้3บวก2เป็น5จริงนะคะ ไอ้นี่6บวก2เป็น8จริงนะคะ ตรงนี้9บวก2 11เนาะ อันนี้เป็น12บวก2เป็น14นะคะนักเรียน แล้วรูปที่20จะมีทั้งหมดกี่รูปอ่ะ เราก็ต้องมาดูแพทเทิร์นตรงนี้มันเป็นรูปที่4มันก็ใช้เลข4ใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องเป็น20คูณ3เหมือนเดิมนะ แล้วก็บวก2นักเรียน20คูณ3เป็น60เนาะ60บวก2ก็จะเท่ากับ62นะคะนักเรียน ต่อมานะคะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่3นักเรียน ข้อที่3ของเรา เราจะสังเกต เราไปสังเกตก้อนที่มันโผล่ออกมานอกเหนือจากคนอื่นดีกว่า ก็คือก้อนนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นก้อนนี้เราจะต้องเอามาบวก2ทีหลังสุดเลยนะคะนักเรียน ก้อนนี้นะ ต่อมามาดูความสัมพันธ์ตรงนี้ ตรงนี้รูปที่1เนาะ มี3ก้อน รูปที่2รูปที่2เกิดอะไรขึ้นคะ มันมี2มัน2แถว แต่ละแถวอะมันมีทั้งหมด4ก้อนเนาะ รูปที่3มันมีทั้งหมด3แถว แต่ละแถวมีทั้งหมด1 2 3 4 5 5ก้อน รูปที่4มี4แถวก็จริง แต่ละแถวมีทั้งหมด6ก้อนนั่นเองคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะนักเรียนเราจะได้ว่า ถ้าเรามองเนาะ ตรงนี้คุณครูขอเขียนก่อน คิดอะไรไม่ออกเนาะ1คูณ3แน่นอนครับ แล้วมาบวก2ตรงนี้นะคะนักเรียน ถ้าคุณครูเขียนเป็น2แถวเนาะ คูณ4แล้วบวก2ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ3แถวเนาะ รูปที่3รูปที่3คูณกับมันมีกี่ก้อนนะ1 2 3 4 5มี5ก้อน แล้วบวก2นะคะ รูปที่4ก็คือ4คูณกับ1 2 3 4 5 6 6แล้วมาบวก2ทีหลัง แบบนี้สังเกตเนาะเราจะใช้รูปที่นะคะรูปที่ เนาะ เอาไปคูณกับจำนวนที่มันมากกว่ารูปที่เนี่ย2ตัวเห็นไหม รูปที่2คูณ4 4ก็มากกว่า2อยู่2ตัวเห็นไหม3ไปคูณ5 5ก็มากกว่า3อยู่2ตัว4ไปคูณ6 6ก็มากกว่า4อยู่2ตัวดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องใช้รูปที่9หนู9ไปคูณกับจำนวนที่มากกว่า9อยู่2ตัวก็คือ11นะคะแล้วมาบวก2นักเรียน9คูณ11เป็น99นะคะ99บวก2เป็น101นะคะนักเรียนข้อนี้ โอเคเนาะ ต่อมา ข้อที่4นะคะนักเรียนข้อที่4เราก็ต้องไปหา pattern ก่อน pattern เริ่มต้น ครูดูแล้วเริ่มต้นอ่ะมันจะเป็นลักษณะของอย่างนี้เนาะ รูปอย่างนี้เห็นไหม ทุกๆตัว มันจะมีรูปแบบนี้เป็น pattern เริ่มต้นเสมอ เห็นปะ แล้วมันเพิ่มอ่ะครูให้เป็นสี น้ำเงินกันแล้วกัน มันเพิ่มตรงนี้มาเห็นไหมตรงนี้ก็จะเพิ่มมา2ชิ้น ตรงนี้ก็จะเพิ่มมา3ชิ้น เห็นปะ ดังนั้นเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ยังไงเริ่มต้นก่อนเนาะเราไปมองภาพแรกก่อนภาพแรกมันมีกี่ชิ้นเนี่ย มันมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะเขียน8ไว้ก่อนคิดแล้วมาเขียน8ไว้ก่อนนะครับ ทุกๆตัวมันจะมี8ชิ้นเป็นจุดเริ่มต้นเสมอใช่ไหม ต่อมาตรงนี้เนาะมันบวกเพิ่มเท่าไหร่1 2 3 4 5บวกเพิ่ม5เนาะ คุณครูขอเขียน5ไว้ก่อนเนาะ ตรงนี้บวกเพิ่ม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อ้าว มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนบวกเพิ่ม5อีก2ตัวใช่ไหมคะถ้าคุณครูเขียนเป็น5คูณ2นี้ก็ได้เนาะตรงนี้ก็เป็นบวกด้วย5คูณ3ดังนั้นตรงนี้ถ้าคุณครูเขียนใหม่ให้มันเป็นแบบรูปของความสัมพันธ์มันก็เป็น5คูณ1ได้ใช่ไหม และตรงนี้ถ้าคุณครูเขียนใหม่ ให้มันเป็นแพทเทิร์นแล้วก็เป็น5คูณ0เพราะอะไรก็ตามคูณ0จะเป็น0ใช่ไหม0บวก8ก็เป็น8ตรงนี้8บวกกับ5ก็เป็น13ตรงนี้เป็น10เนาะก็เป็น18ตรงนี้เป็น15 15บวก8ก็เป็น23มันก็ตรงกับจำนวนช่องจำนวนกล่องนี่เนาะ เพราะฉะนั้น หนูสังเกตเนาะเริ่มต้นมันจะเป็นเลข8เหมือนกันหมดเลยนะคะเลข8เหมือนกันหมดเลย แล้วก็มาบวกกับ5คูณไปดูจำนวนการคูณนะคะรูปที่1มันจะคูณ0รูปที่2มันจะคูณ1รูปที่3มันจะคูณ2และรูปที่4มันจะคูณ3ตัวคูณตรงนี้มันเป็นเหมือนตัวที่เอารูปตรงนี้น้อยกว่าตัวรูปเนี่ย ไป1ตัวเห็นไหม1ก็จะเป็น0 2ก็จะเป็น1เห็นปะ3ก็จะเป็น2 4ก็จะเป็น3ดังนั้น10ก็ต้องคูณด้วย9นักเรียนคะ ก็เป็น8บวก45นะคะ8บวก45เป็น53รูปนะคะนักเรียน ข้อที่5นะคะข้อที่5ข้อที่5ของเรานะคะ เราต้องไปดูก่อนว่ามันเป็นความสัมพันธ์ยังไงเนาะ ตรงนี้เริ่มต้นมีกี่จุด1 2 3 4 5 6มี6แน่นอนค่ะนักเรียน มี6เนาะ ต่อมา ถ้าเรามอง ตรงนี้เดี๋ยวดูข้อเริ่มต้นก่อนเนาะ1 2 3 4 5 6อันนี้1 2 3 4 5 6อันนี้มันก็เป็น6บวกกับ1ใช่ไหม1 2 3 4 5 6อันนี้ก็เป็น6บวก2 1 2 3 4 5 6อันนี้ก็เป็น6บวก3เนาะเหลือ3ชิ้น ถ้าเกิดหนูจะทำไปถึงรูปที่18หนูก็สามารถทำได้นะคะก็บวก1บวก2บวก3ไปเรื่อยๆแต่ถ้าโจทย์ปัญหาของหนูเป็นรูปที่100ที่พันเหมือนที่คุณครูบอกอะ หนูจะมานั่งไล่อย่างเงี้ยมันเสียเวลามากเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาแพทเทิร์นหรือแบบรูปก่อนว่ามันมีความสัมพันธ์ยังไงนะคะนักเรียน ความสัมพันธ์ต้องเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยนะ นี่ ไปดูซิตรงนี้6มันเป็นเหมือน6บวกกับ0ใช่ไหมถึงจะเป็น6 0ก็เกิดจากรูปที่1ลบรูปเลข1ได้ไหม ได้นะครับ อันนี้เราต้องการเลข1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณครูเปลี่ยนเป็น รูปที่2ลบ1ก็ได้เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นเลข2ใช่ป่ะคุณครูก็เปลี่ยนเป็น รูปที่3ลบ1มันก็เป็น2เห็นไหม ตรงนี้นะคะมันเป็นรูปที่มันเป็น3เนาะก็จะเปลี่ยนเป็นรูปที่4ตรงนี้นะรูปที่4ตรงนี้นะครับ ลบกับเลข1เหมือนกันเลยก็ได้นะคะนักเรียน ดังนั้นถ้าเรามองความสัมพันธ์รูปที่18ก็จะเป็น6บวก รูปที่ก็คือ18เนาะ18ลบ1นะคะ6บวก17ก็จะได้เป็น23นั่นเองนักเรียน ต่อมานะคะ ข้อที่6ข้อนี้นะคะมี3สีเลย เราต้องค่อยๆมองเนาะ เรามองสีส้มก่อนสีส้มตรงนี้มี1ตรงนี้มี4ตรงนี้มี9ตรงนี้มี16ความสัมพันธ์มันต้องเกี่ยวข้องกับ1 2 3 4ตรงนี้ใช่ไหมรูปที่1 2 3 4เนี่ยดังนั้นมองตรงนี้ถ้าเรามองก็จะเป็น1คูณ1ใช่ปะ ตรงนี้ถ้าเป็น4ก็คือ2คูณ2 3ก็จะเป็น3คูณ3เป็น9เห็นไหม4ก็จะเป็น4คูณ4เป็น16ดังนั้นรูปที่7ก็ต้องคือ7คูณ7เนาะ7คูณ7ก็คือ49นะคะ ต่อมาสีฟ้าของเรานะคะ อันแรกมี3อันที่2มี1 2 3 4 5 6 6อันที่3มี9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อันที่4มี12นักเรียน ความสัมพันธ์มันต้องเชื่อมโยงกับตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ เราจะได้ว่าอันนี้ก็คือรูปที่1คูณ3อันนี้ก็รูปที่2คูณ3ตรงนี้รูปที่3คูณ3และ4คูณ3ดังนั้นรูปที่7ก็ต้องเป็น7คูณ3นักเรียน7คูณ3เป็น7 3 21นะคะ และสุดท้ายเราไปมองสีชมพูคุณครูขอเปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ เอาเป็นสีนี้กันแล้วกัน สีชมพูของเรานะคะ เริ่มต้นมี1อันนี้มี2เป็น3แล้วก็เป็น4ใช่ไหม ดังนั้นรูปที่7ก็ต้องมีแค่7รูปนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าและมีสีส้มบวกสีฟ้าบวกสีชมพูเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่49เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ49บวก21เป็น10ทด1เป็น4 5 6 7เนาะ70บวก7ก็จะเป็น77รูปนะคะนักเรียนข้อนี้ตอบ77รูปนะคะ ข้อที่7นะคะนักเรียนข้อที่7ความสัมพันธ์เรานับก่อนว่ามีกี่ลูกเนาะ มี1มี3มี5มี7ถ้าเราเป็นคนขยันก็นับไปถึง1 3 5 7 9 11ไปจนถึงรูปที่14นะคะแต่เหมือนเดิมถ้าเลขตรงนี้มันเยอะมากๆเราจะไปนั่งไล่อย่างเงี้ยเสียเวลามากๆนะคะนักเรียนเพราะข้อสอบโอเน็ตจะมีเวลาในการทำแค่ประมาณข้อละ 2-3 นาทีเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราต้องไปหาแบบรูปความสัมพันธ์ก่อน แบบรูปตรงนี้นะคะถ้าคุณครูมองคุณครูจะมองแบบ เป็นลักษณะอย่างนี้ดูนะ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นเนาะ อันนี้ก็เป็น2บวกจุดเริ่มต้น อันนี้ก็มี2อยู่2ชิ้นบวกจุดเริ่มต้น อันนี้ก็มี2อยู่3ชิ้น3คู่เห็นไหมบวกกับจุดเริ่มต้น ดังนั้น จุดเริ่มต้นของเรามีเลขมี1ใช่ป่ะมี1ทุกอย่างมันต้องเอามาบวก1หมดเลยนะคะนักเรียนเพราะว่า เห็นไหมมันจะมีชิ้นที่ต้องมาบวก1หมดเลยนะครับ ไปดูความสัมพันธ์กัน ตรงนี้มันมีทั้งหมด2เนาะ2เราก็สามารถใช้เป็นอะไรเอ่ยนักเรียน ใช้เป็น2คูณ1ได้ใช่ไหม รูปที่2คูณ1ได้ อันนี้ถ้าเป็นตามแพทเทิร์นก็ต้องเป็น3คูณ1เป็น3ใช่ไหม3บวก1เป็น4อ้าวมันไม่ได้ ดังนั้นเราต้องมองแพทเทิร์นแบบใหม่ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะนักเรียน มองใหม่ปุ๊บ ตรงนี้ถ้าคุณครูใช้เป็น1คูณ2ได้ไหม1คูณ2เป็น2 2บวก1เป็น3ได้ ถ้าตรงนี้คุณครูใช้เป็น2คูณ2เป็น4 4บวก1เป็น5ได้นะคะนักเรียน ดังนั้นตรงนี้ก็เป็น2คูณ เป็น3คูณ2เนาะ3คูณ2เป็น6 6บวก1เป็น7นะคะนักเรียน ตรงนี้คุณครูใช้เป็น3เนาะ จะสังเกตเนาะ อ้าว ทุกตัวมันคูณ2หมดเลย แล้วถ้าตรงนี้ถ้าคุณครูอยากจะคูณ2นะคุณครูเอา0คูณ2ได้ไหม0คูณ2เป็น0ใช่ป่ะ0บวก1ก็เป็น1มันก็ได้ ดังนั้นเรามองก่อน ทุกๆตัวจะต้องเอามาคูณ2หมดเลยใช่ไหม แต่ตัวแรกอะ0เนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับ1แต่ถ้าเรามองแล้วมาสัมพันธ์นะ มันก็เหมือนเอาตัวที่น้อยกว่า1อะ ตัวที่น้อยกว่ารูปที่ตรงเนี้ยไป1ตัวเอามาคูณ รูปที่1ก็เอา0มาคูณเห็นไหม รูปที่2ก็เอา1มาคูณ รูปที่3ก็เอา2มาคูณ รูปที่4ก็เอา3มาคูณ ดังนั้นตรงนี้ถ้าเป็นรูปที่14นะคะ ก็ต้องเอา13ไปคูณ2นักเรียน แล้วก็บวก1 13คูณ2เป็นเท่าไหร่เอ่ย26นะคะ26บวก1ก็จะเป็น27นะคะ ข้อสุดท้ายของชุดนี้นะคะนักเรียน เราไปมองความสัมพันธ์เหมือนเดิมก่อน นับก่อนว่ามันมีกี่รูปเนาะ อันนี้มี2เนี่ย 1 2 4 8 9 10 นี้10เนาะ อันนี้มี18นะคะ อันนี้มี26โอ้โห ความสัมพันธ์แบบนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามันไม่เป็นแบบที่มันต่อเนื่องกันเลยเห็นไหม2ข้ามไป10 10ไป8 8ไป10 26นู่น แต่ถ้าเรามองแล้วมองดีมันจะห่างกันประมาณ8นะคะนักเรียน แต่ถ้าเรานับไปถึงรูปที่8ก็จิ๊บๆของเราเนาะ เหมือนเดิมถ้าเป็นรูปที่100 1,000 10,000เนี่ย นับไม่ไหวหรอก ดังนั้นเราต้องไปหาแบบรูปก่อนนะคะนักเรียน ไปมองก่อนว่าเฮ้ยจากรูปที่1เนี่ย ครูขอกากบาทไว้ก่อนนะ รูปที่1นี้นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนก้อนตรงกลางอยู่ตลอดเห็นไหม เห็นปะเพราะฉะนั้นทุกๆตัวเนี่ยจะต้องเอามาบวกอะไรเอ่ย บวก2ทุกตัวนะคะ บวก2แน่นอน บวก2ทุกตัว ลงมานิดนึง เดี๋ยวงงนะคะ เดี๋ยวงงกับบรรทัดเนาะบวก2แล้วเราต้องไปหาก้อนข้างหน้าก่อน ก้อนข้างหน้า ก้อนข้างหน้าจะเอาอะไรดี ตรงนี้นะคะ ยังมองภาพไม่ออกเนาะ ไปมองภาพตรงนี้ก่อน ก้อนที่เป็น10นี้ก่อนนะคะนักเรียน ตรงนี้ถ้าคุณครูใช้2เนาะ2คูณ4ได้ปะ เพราะมันมี2แถว แล้วไปคูณ4ชิ้น 2 4 8 9 10ได้นะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเป็น3คูณ4อ่ะ 3 4 12 13 14อ้าว มันไม่ใช่18เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถใช้แบบรูปแบบนี้ได้นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นลบก่อน ตรงนี้ลบก่อนเนาะ แบบนี้ใช้ไม่ได้ เอ๊ะเราจะใช้ตัวไหนดีอะ มองใหม่ก่อน ถ้าเราฟิกเลข4ไว้เลยอะ4ไปคูณกับ 4ไปคูณกับ ถ้าเอาแบบรูปมาเกี่ยวเนื่องด้วยอะ ถ้าเราลองใช้นะคะนักเรียนคะ พื้นที่มันจะไม่พอเขียน 4ไปคูณกับ2คูณ1นักเรียนคะ4ไปคูณกับ2คูณ1นะคะ แล้วค่อยเอามาบวก2ได้ไหม4คูณ2คูณ1ก็เป็น4คูณ2เป็น8ใช่ปะ8บวก2ก็เป็น10ได้นะครับ ต่อมาตรงนี้ เหมือนเดิมเอา4ตั้งหลักไว้ เอาไปคูณ2นะคะ แล้วก็คูณ2อีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็น4คูณ4เป็น8เอ้ย4 4 16โทษที4 4 16แล้วบวก2ก็เป็น18ได้นะคะนักเรียน ดังนั้นตรงนี้ ก็จะเป็น4คูณ3คูณ2 ก็จะเป็น4คูณ3 2 6 6บวก2 6 4 24 25 26เอ้ยได้นะคะนักเรียน แต่ตรงนี้คุณครูยังไม่ทำเป็นแพทเทิร์นเนาะมันต้องเป็น1เนาะ1ข้างหน้าแล้วเอามาคูณ2ข้างในนะคะนักเรียน ดังนั้นถ้าตรงนี้ เรามาทำแบบเพื่อนแบบฝูง จะได้ไหม4คูณกับ0 0คูณ2 4คูณ0คูณ2เป็น0เนาะ4คูณ0ก็เป็น0 0บวก2ก็จะเป็น2ซึ่งมันคือความจริงนะคะนักเรียนดังนั้นเราไปดูรูปที่8ก่อนรูปที่8ก็เหมือนเดินตั้งบล็อกไว้เป็น4คูณ ตัวนี้เนาะ ตัวที่ข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องน้อยกว่าตำแหน่งรูปนี้อีก1ใช่ไหม1รูปที่2จะเป็นเลข1รูปที่3จะเป็นเลข2รูปที่4จะเป็นเลข3ดังนั้นรูปที่8ก็เป็นเลข7นะคะนักเรียน7คูณกับ2แล้วก็มาบวก2นักเรียน4คูณ7 4 7 2 14บวก2เนาะ4คูณ14เป็นเท่าไหร่อ่ะ4 4 16 16ทด1 4 1 4เป็น56บวก2 56บวก2ก็เป็น58ค่ะนักเรียน โอเคจบไปแล้วนะคะกับแบบรูปและความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในเนื้อหา บทต่อไปกันนะคะนักเรียนคะวันนี้แค่นี้นะคะขอขอบคุณค่ะ